ทีมไปสู่ชัยชนะค่ะ
อยากเป็นแฟนเขาต้องทำไงครับ
ผิดตอนผิดตอนเอาไหม
ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้ว่ามีหลายๆคนอะคอยส่งกำลังใจเชียร์อยู่
อยากเป็นนักกีฬา e-sport จะทำไงดีอะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
วิเนี่ยตัวใหม่เข้าอ่ะ มียังมียัง
ยังเลยอ่ะโอ้โหยังไม่ได้เติมเลยมียังเติมยัง
แพง
เนี่ยสุ่ม skin ลิงสุ่มมาหลายวันแล้วเนี่ยหมดไปหลายตังค์แล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย
โอ้โหเนี่ยหมดตัวแล้วเนี่ยลิงยังไม่ออกมาสักชุดเลย
เหรอ
และนี่คือการออดิชั่นเข้าทีม Black Mountain สำหรับใครที่สามารถชนะผมได้ในโหมดหนึ่งหนึ่งคนนั้นจะถูกคัดเลือกเข้าทีมระดับประเทศพร้อมแล้วเข้าคิวกันมาเลย อ้าวแพ้ไปลบ อ้าวแพ้ไป คนต่อไป โอ้ยสุดยอดมาก และนี่คือเสื้อทีมของพวกเรา ทีมที่ดีต้องมีชื่อไอดีที่เทพผมนี่ไง ผมเอลเทนเยี่ยมผมคูบอกเยี่ยม
ผมเอ้ย ฉันแบงคิด
ผมลูซิเฟอร์เยี่ยมพวกเรา Black Mountain และนี่คือตารางฝึกของพวกเราหกโมงถึงแปดโมงเราจะฝึกซุกป่าแปดโมงถึงสิบโมงเราจะฝึกเข้าออกสิบโมงถึงเที่ยงเราจะฝึก ulti และเที่ยงถึงบ่ายสามเราจะฝึกล้างทีม
ไม่กินข้าวเหรอ
ไม่ต้องกินไม่หิวทีมเราจะฝึกอย่างหนักหน่วงเพื่อแชมป์โลก ทีมนี้เป็นทีมที่น่ากลัวมากวิธีการเล่นของพวกเขาในช่วงเวลแรกพวกเขาจะเข้าป่าทางที่ดีพวกเราต้องแก้เกมโดยการแย่งฟาร์มเพื่อให้เวลพวกมันขึ้นช้าเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เยี่ยมและที่สำคัญที่สุดอย่าลืม ตีเต่า นิ้วต้องว่องไวเอาชนะให้ได้ แพ้ได้ไงเร็วกว่านี้เอาให้แข็งแรงห้ามแพ้ จับตาดูให้ดี อันไหน
อันนี้
ถูกเก่งมากคนต่อไป อันไหน
อันนี้
ผิด ไปฝึกมาใหม่ มูลาดตัวแข่งระดับโลกพยายามอย่าให้มันตีได้สี่ครั้งถ้ามันตีได้สี่ครั้ง ulti มันจะโหดมากทาร่ามันอึดมากพยายามอย่าทิ้งเลนมันจะมาป่วนป้อมเราไวโอเลตต้นเกมมันยิงแรงมากต้องระวังให้ดีอย่าพลาดเข้าใจไหม และนี่นะครับคือคู่มือมนุษย์วิธีการเป็นนักกีฬา e-sport นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคลิปใหม่มาทุกวันอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมผมอยากจะบอกว่าการเป็นนักกีฬา e-sport นะครับไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจทุกคนก็สามารถเป็นนักกีฬา e-sport ได้ครับผมแต่การเป็นนักกีฬา e-sport ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับไม่ใช่ว่าเราเล่นเกมโดยที่เราไม่รู้เวลาเลยนะครับผมก็อยากเห็นผู้ใหญ่ในประเทศเราสนับสนุนกีฬา e-sport ของไทยให้เยาวชนของไทยนะครับก้าวไกลไประดับโลกเลยครับผมสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ทำอะไร
ตีเต่าพี่ ตีตั้งแต่คลิปที่แล้วละ
หกโมงถึงแปดโมงเราจะฝึกซุ่มป่าสิบโมงถึงแปดโมง แปดโมงถึงสิบโมงเราจะฝึกซุ่มคีป
จะไปแอบมันทำไม
ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบหกโมงถึงแปดโมงเราจะฝึกซุ่มป่าสิบโมงถึงแปดเดี๋ยว
ผมลูซิเฟอร์
เยอะผมกินง่ายเฮ้ย ชื่อเรากินง่ายเอาไปไป เราจะเล่นแผนไฟบนเมกกลางเอาไปอะไรนะ
ไฟแทงบน
และที่สำคัญที่สุดอย่าลืม ตีเต่า
ตีเต่า
โอ้โห นี่ เออ ตีเต่า
เกมโหลดตรงไหนครับผม
อ๋อ ไปโหลดตรงนู้นเลยครับ
อ่าครับ
นะครับเขาแข่งกันอยู่ไปโหลดเกมให้มันเสร็จก่อนเออ เต็มแล้ว
ครับ
กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
Dab on him, dab on him, dab on him, dab on that nigga like, oh! Dab on him, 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 dab on that bitch like, oh! Dab on him, dab on him.